เราจะขับรถไฟฟ้าจากชลบุรีนะครับไปที่หาดใหญ่ระยะทางรวมๆแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าโลเป้าของเราก็คือจะแวะจุดแรกไม่ชุมพรก็สุราษฎร์ธานีนะครับดูว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนการเดินทางในครั้งนี้ ตอนนี้นะครับก็คือเราขับมาจากชลบุรีนะครับตอนนี้น่าจะอยู่ตรงประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็มีปตท.เป็น EV Station Hub ของปตท.นะครับเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด4เครื่อง8หัวจ่าย180กิโลวัตต์ตอนนี้แบตของเราเนี่ยเหลือ 16% วิ่งได้อีก70กิโลตอนนี้เราวิ่งมาจากชลบุรีแล้วรวมระยะทางก็ประมาณ300กว่ากิโลอันนี้ชาร์จครั้งที่1โอเคปตท.คือเก่า มาแก้ตัวปตท.ชาร์จไม่ได้เราก็เพิ่งเจอครั้งนี้ครั้งแรก ชาร์จไม่ได้ก็ไม่ชาร์จ3ครั้งเนี่ยมันตัดทุกครั้งเลยเครื่องรุ่นนี้มีปัญหา ชาร์จแล้วไม่ค่อยเข้า
ตายเลยคนเดินทางไกลใช้รถไฟฟ้าแบบนี้ โดนโบก
สีรถมันเรียกร้องครับ โดนไปหนึ่งตรวจ
20%
ไอ้นี่ก็เก่าจัด หัวแม่งไปหมดแล้ว